พอดีอยู่ในช่วงที่จะเข้า ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับใน ที่ ดำเนินการในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็อายุใช่ไหมครับ นะครับของทุกๆปีนะครับเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจาก ปีใหม่เมื่อตัวค่อนข้างรถเยอะ นะครับคือรถเยอะเนี่ยถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอันตรายนะครับเนื่องจากว่ามีปริมาณรถเยอะความเสี่ยงท่าม่วงท่ามะกาอะไรต่างๆนะครับ ถ้า มันเกิดที่ในที่ใหม่ๆใน สงกรานต์เนี้ยนะครับเราจะช่วยกันอย่างไรนะครับก็สรุปข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาล ส่งโดยสำนักงานปภเลยครับ
เรียนท่านประธานและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดขอรายงานในช่วง 3 ปีระหว่างปี 2565 ถึง 2567 นะครับ 3 ปี
เชิญทางฝ่ายเลขาเลยครับ
ถนน ที่เป็นข้อสั่งการนะครับ ลงวันที่ 25 มีนาคม 2567 ครับก็จะเป็นเรื่องของ ที่ก่อสร้างหรือซ่อมแซมถนนให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชน 2. ขอความร่วมมือกลุ่มผู้ประกอบการขนส่ง พนักงานขับรถโดยสารพนักงานประจำรถให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนด และผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถโดยสารตาม 5. จัดให้กับนักท่องเที่ยว 9. ให้ทุกส่วนราชการบูรณาการการดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องตามมาตรการต่างๆดังนี้นะครับ